เอาเนาะทุกคน สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็เฮาก็กำลังสิไปเยื้องเนาะ สิไปใส่เบ็ดนะสิไปใส่เบ็ดปลาดุกเนาะ ว่าสิได้หรือบ่ก็
อืม
ติดตามเบิ่งนะทุกคน
พยายามไปแล้วไป โอเค โอเค อะไร
นี่ก็เฮาใส่เบ็ดตามห้องนี่เนาะ ตามห้องตามห้วยลงไป เพราะว่าทั้งหลุมมันสิเป็นหนองนะ
เอาแล้วบัดนี้ โตมานมาอีก โอ้ยมีมี มี มีแต่อย่างนี้ แต่แล้วทั้งนั้น นี่นี่อยู่ข้าง บ้ากว่าได้ของ แต่ต้องร่วมก่อน
นี่ก็คือ มามันเห่าหนูนะ มามันมานำแต่ว่าเฮาบ่มีหมากกระทุนบ่มีอุปกรณ์อิหยังเลยนะ ก็ได้แต่ฟังมันเห่าแหล้วเนาะ
โอ้ยไม่พอ
นี่ก็หาทางเป็นทางไป พอไปได้เนาะ
อืม
พอจื่อว่าเฮาใส่เบ็ดบ่อนได้หั้นนะ เอาเนาะทุกคน แบบว่าเฮาใส่เบ็ดไว้แล้วนะ แล้วก็เฮาสิดังไฟไว้ แล้วเฮาก็สิไปยามเนาะ ไปทุกคน เบิ่งเบิ่งล่างแหลกกัน
หลังกระเป๋าก่อน
หมูข่อยล้างกระเป๋าเนาะ หลอน
พอแล้วโอ้ยธรรมดาดอก มา
ล้างต่อไปพุ่นไว้นะแม่
อืมเดี๋ยวนี้กูเสียดล่องเชิงนี้เลย บัดนี้ปลาดุกอุ้ยทางนั้นได้บัดนี้
โอ้
เออ
ลังนี่ก็ร้อน
นี่ลุกนี่
แต่นี่ก็เห็นเอียนเนาะ ดึง
เออ อย่าห่วงก่อนยัง
เห็นแต่หางมัน
เอออย่าให้อย่าให้มัน
ปลาไหลเนาะทุกคนเนาะเห็นแต่หางบางใดนี่ ได้ปะ
หัวคือสิได้
ดึงดู เอามือจับเอา
กู นี่แหละกูบอกกล้าจับ
โอ้ยเอ้ย
มีตัวไอ้จับ ได้บ่
อืม
จับ กระแจกกระทบเสียนอืม ไปใส่ของมัน
ปลาไหลเนาะทุกคน ขึ้นมาทั้งพี่นะ เอียนมันมันหลุดนะ ขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ย
คือไปยังกระดอกเขาแล้ว บอลที่คลองเลยก็แล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอามึงเอาไป กูถ่ายอยู่
ครับอ่ะ
ขากล้อง หมูข่อยมันยานโง่แหละสไตล์แบบว่า สัตว์เลื้อยคลานแหละเพิ่นย้านนะ <laughs> เพิ่นย้านปลาไหล
ยังบเรียนกระป๋อ
เดี๋ยวสิจับให้ ยาก หลังได้กระเป๋า เบื้องหลังนี่ก็เนาะ โอ้กำลังกินลงได้ ยังยังหลังนี่
ร้อนไหมครับ
ยัง
ร้อนมั้ย
ยังบ่ร้อน
เป็นเงินใต้อะไรก็เปลี่ยนไม่ได้บ่ร้อน
ได้บ่เฮ้ย บ่าว
มาเอาดู
จัน จันเฮ้ยเพิ่นเห็นปลาเนาะ อืมปลาคอ
ปลาซ่อนปลาซ่อน
ปลาสอนบ่
กันจะเสียบเบ็ดปลดเอาเด้อ
อืม ปะ
อืมมันไปต่อมาเฉยๆเลย อะไรเนี่ย
เอาเฮ้ย
ใส่ประคองข้างล่าง อยู่จืดๆนะเนาะ ไปเลย
ได้ปลาคอแล้วเนาะ
อืมตรงตู้เลยได้
สองตัวแล้วเพิ่นว่า
เมื่อแรกมันคือก่อนนี้
<laughs> เป็นอย่างโง่เนาะ ล้างได้ก็
เห็นป้า
เดี๋ยวมาสักพักก็เป่าเลยเนาะ โอ้เห็นหอยทุกคน อันนี้มันเป็นหอย หอยกระต่ายเนาะทุกคนเนาะ โลหนึ่งเท่าได้เฮ้ยหอยเดียวนี่ โลเท่าได้หอย
อะไร
ฮะ
มาเช้า
โลเศร้า เขาว่าเป็นเงินไทยก็ ประมาณโลสี่สิบห้าสิบบาทเนาะทุกคนเนาะ
ไปที่ไปที่เฮ้ย ให้กินอย่างก่อนเลยสิ ระยะนี้ เฮ้ยตกใจ อะไรเป็ดเขี่ยเสื้อลังนะ
มามันเห่าหนูแถว ภูมิใหม่นี่เนาะทุกคนเนาะ
หนู
เฮ้ยได้ยินเสียงปลา เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อ ทางนี้ จักปลาจักหนูจักงูเนาะทุกคนเนาะได้ยินเสียงหวังใดนี่
คือไปจับจับ
ไปไปเบิ่งมึงใส่บันได
เยอะก็เลี้ยวมาหา นี่ตาใส่ คือคนนี้กันเนี้ยปลามันหากินอยู่ทั่วเทิงเนาะ ใส่เบ็ดมันเนี่ยนะอืม
หลอน
มันใส่ไป
หลอนเกือบทุกด้าง <laughs> ทุกคน
เอาธรรมดาแล้วเฮิงๆอย่างยามน่ะ
เดี๋ยว
ไม่ได้แต่อย่างเดียว
วังได้นี่เราอาจสิมายามสาเนาะทุกคนเนาะ
เขายามดุๆเลยบุคือเบ็ดกบ
เออเดี๋ยวเบิ่งล่างนี่ก่อน
ทำจุดเสียไป
ไปเบิ่ง
วางนี่ไปเด็กเด็กถือให้กันดีบ่เฮ้ย
หลอน ล่างสุดท้ายเดี๋ยวถ้าเบิ่งรอบสองเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราใส่เหยื่อแล้วก็ ถ้าเบิ่งรอบสอง อันนี้คือเสียงมาเสียงมาแลนเนาะทุกคน
เพิ่นดูหางยังบ่ใหญ่ยังเพิ่นนะ มีแต่เป็ดดอก
มันแลนไหลนู่นะ
อืมหนูและหนูยาวๆนะ
แต่ว่าเราบ่มีอุปกรณ์ บ่มีมากระทุนอิหยังเลยนะบ่มีหนังสติ๊กเลย
เออเขาอ้อมต้นไม้ นี่ลัง
เอาเนาะทุกคนหลังจากที่เรายามมา ยามมาจนสุดแล้วก็คือล่างได้ก็บ่ถึกนะมีแต่เป่าเพราะว่า บางทีเราอาจสิมายามสาเนาะแล้วมันปลามันหลุดเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งรอบสองเนาะทุกคน ใช่
นี่ครับเอาไปยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา เจ้า
ปลาดุก ใหญ่สำหรับเรา
เดี๋ยวให้ ท่านเอาไว้เพิ่นเอาเนาะ เอาเจ้า
ปลาดุกใหญ่บ่
ให้กูนะบ่
หึ บ่มีดังตักมาเห็นเลยเนาะมันสิลุ
ปลดเอาละ เอาขึ้นมาปลดอยู่เทิง
เออก็ใส่กระสอบก่อน
เอาหักเอียงกัน หักเอียงเนาะ เพราะว่าบางที่ ขึ้นจากหายแล้วยันได้ตัวผู้มันนะนะ
เฮ็ดหยังมือบ่ไหว
เป่าเนาะทุกคนเนาะ โอ้เจอหอยโขงอีกแล้วเนาะทุกคน หอยกระต่ายนั่นแหละ เบื้องล่างนี่เนาะ
ได้บ่
ยัง ยัง โอ้โห หอยสลีทุกคน ใหญ่ขนาดเนาะ อืม ยังโง่ยังนะ เดิน ใช่ประขอไปเลยเป็นแต่โง่แน่เด้อ
โอ้หางบ่ถึกมัน โอ้อย่าไปเยี่ยงไผจริงสิ มันก็มันไหลมันแม่นมันไหลตา
เป็นงูยังเนาะทุกคน
เฮ้ย โอ้สิยานใช่
เนาะทุกคนตอนนี้เราเห็นเห็นกบเนาะ เนาะทุกคน กบใหญ่เนาะ เออ เออ ถึกแล้วถึกแล้ว ทุกคน
หรือว่ายามไปนำเสียไปนำเลือกบนไซก็ได้แล้วแต่
นะ
ใช่แล้ว
อืม
ใช่เป็นตัวหือ
อุ้ยน้องพี่น้อง เดี๋ยวมันดุด ตัวผู้ซะบ่ปลาดุก อุ้ย โอ้ย มามา เพราะว่ามันเคยเห็นมือข่อยเลยนะเถื่อหนึ่งนะเจ็บเจ็บ เงียงมันนี่นะ เดี๋ยวฮักอาวุธมันกันเนาะ ปลาดุกมันมีอาวุธด้วยนะ มันเจ็บแบบแสบๆเนาะทุกคนเขาว่ามันเข้ามา ขั้นว่าเงียงมันได้ปักนะ
ถ้ามันปักเลยเผาล่างน้ำนะโลล้างขี้ต้มหมองให้ขี้ต้มเขา
เอานะ
ถึงแค่นี้เลย
นี่นี่นี่
น่ะกูนึกแล้ว บ่มีพิษนะกันกูคิดเลยเดี๋ยวมาใส่
อ่ะเนาะทุกคน
ใช่แหละ
อ๋อ ล้างนี่ สายเข็งขนาดเนาะทุกคนเนาะ โอ้ยโอ้ยเอ้ย มึงยังคิดว่ามันสิถือกูบ่อันนี้ รุดทุกคน รุดรุดจากทุกคน
เดี๋ยวมันก็กลับมากินไหมมันอยาก ได้ไง
อะไรอยู่เลยเนาะทุกคน มาทางกู ถ่ายอย่างนี้ก็ได้ เกียดคิดเถอะ อ่าเนาะทุกคน
เดี๋ยว
อ่าเนาะทุกคน อ่า ใหญ่อยู่เนาะ ใส่ของจะบอกจะบอกเดี๋ยวดู อุ้ย เกือบหลุด หลุดแล้ว เอาเนาะทุกคน เราพยายามสองรอบเลย แล้วก็ได้ปลาคอ ที่แท่งเอาเนาะโตบักไงตัวหนึ่ง เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัตร บัตรสรุปเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเบิ่งบัตรถ่าย เดี๋ยวสิพยายามอีก
มีปัญญาทางนี้บ่ดึก มีไปดึงจนคันเป็นฮักโอ้
กดได้ไหม
ขนาดกูหันหลังใส่ยังถือ ขี้หมู
ตัวบนใหญ่ไปได้เนาะ
ไงกว่านี้ก็ประวานแหละเอาบ่เจ็บกูบ่ได้เจ็บได้เลย มันก็บ่เจ็บ
โอ้ได้ทั้งกบทั้งปลา
เนาะคนมันมาเนาะ
มาเนาะทุกคน
เนี่ยปวดยางเลยย้อนปักมือรุดไปหนึ่งเอาก็ดู
อืมไป
จับมันถนัดก่อน เท้ารักแค่ไหน มึงสีผ้าเอาไปใช้ถ้ามันถือเบ็ดกูน่ะบ่เคยรุดดอก
ถึกแล้วโอ้ยปลาเค็งเนาะ เบิ่ง
นั่นสิน่ะเก็บหอยมันได้เท่านี้
โอ้ถือว่าหลายเติบเนาะทุกคนเนาะ
บ่แม่น
ถือว่าหลายเติบเนาะทุกคนเนาะกล่องก็มืด มืดไฟ <laughs> น่าสิเป็นเสียงพลเนาะทุกคนได้เฮาได้ยินอยู่ตอนนี้ก็ ยับเข้ามายับเข้ามาเลยเนาะ เอาเนาะทุกคน ตรงได้นี่ก็ฝนตกมาบาดเดียวนะ ตกแห้งมาบาดเดียวเลยนะจนเปียกแล้วก็ เฮาอยู่ในเที่ยงหน้า เที่ยงหน้าคนในบ้านนี่แหละเนาะทุกคน มาใส่อยู่นะ เบ็ดก็ยังบ่ได้กู้ เฮาก็ถือว่าได้ได้หลายเติบเนาะทุกคนเนาะ แทงเอาน้ำแล้วก็ถึกเบ็ดน้ำเนาะ ตัวนี้ก็แทงได้นะทุกคน เนาะทุกคน หิวข้าวแล้วกัน
ได้ถึง
เนาะ ตอนแรกกันปิ้งดีๆ พอต่อไปแล้วโอ้ย จี่เอาเลยเนาะ
ปลาเผากินแต่สีมันหอมเลย
ปลาเผา
อย่าไปกินน้ำ
ปลาเผาอาจารย์โฮยไปหน่อย
อืม
ใส่เกลือได้เนาะ
มามาตรงนี้เป็นไง
ถ้าใส่เกลือก็สิ ดีเนาะทุกคน
อืม
หากบ่ได้เตรียมมาปานนั้นน่ะเด้ นี่ก็ฝนตกก็ โดนเติบเลย ยังบ่ได้เซาสงสัยสิมืดคืนบ่จัก คือมีคนมาเนาะ สงสัยเพิ่นมาแต่เยื้อง
เขาสิตามหาอยู่ระวังของเด้อ
ไอ้ดำ
ได้เลยนะ
ว้าคิดว่าไพ่ได้บ่
ได้เลยนะ
ได้อยู่บ่
โอ้ย
อิหยังอันนี้ฮะ
ฮะ
หอย
หอยเชอรี่
แม่นบ่หอยโข่งนั่นแหละ โอ้ได้หลายเนาะ
เชอรี่บ่โค
หอยโข่งแหละทุกคน ลองว่าหยอกก็เรียกว่าหอยเสลี ไปผู้เดียวบ่เป็นหยังนะ ฮะ
ไปเดียวพ่อบ่แม่เอาแมวขึ้นก่อนเลย
เออหมู่เมื่อปะ
บอก เรา
คือว่าแล้วเคยไปเนาะบ่ย้านเนาะ เอาเนาะทุกคน ตอนนี้ก็เฮาได้ มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ หนาว ปลาที่เฮาได้มื้อนี้ก็